พี่น้องที่เคารพครับดังที่กราบเรียนว่าอย่าหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีกินดี เราจะยังคงถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกผู้คนตกงานธุรกิจการค้าเสียหายเราเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ พรรครวมใจไทยผมขออาสาท่านเรามากอดคอกันสู้ถ้าได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและจะดูแลบ้านเมืองแทนพี่น้องประชาชนครับ
พรรครวมใจไทยขอเชิญชวนทุกท่านที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมใจไทยและเป็นเจ้าของพรรคร่วมกันในระบบ online ด้วยการดาวน์โหลดและสแกน QR Code ของพรรคพร้อมกรอกรายละเอียดลงในใบสมัครสมาชิกพรรครวมใจไทยเพื่อให้โอกาสบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยทำงานให้พี่น้องประชาชนต่อไปมากอดคอกันสู้เชิดชูความเป็นไทยขจัดความยากไร้ให้คนไทยทุกคนพรรครวมใจไทย
พรรครวมใจไทย ของคนไทยทุกคน
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 16 กันยายน 2568 วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังข่าวคืบหน้าเรื่องของวงการบ้านการเมือง ว่าทำไมพรรค ประชาชน มันมีปัญหามากมายขายประชอน สมาชิกแห่กันลาออก หลายพันจนถึงหมื่นกระมัง ก่อนที่จะแพ้เลือกตั้งซ่อมเมื่อวานซืนที่จังหวัดเชียงรายอีกครับ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวบุญรวีจะไขความให้ฟัง ขอบอกอย่างนี้ก่อน ว่า ท่านไม่รับประทานไม่ได้ซื้อเบต้าวันไปรับประทานเนี่ย น่าเสียดายมาก เพราะมันมีผลการวิจัยที่ชัดเจนมากของมหาลัยฮาร์วาร์ด และอีกหลายมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียมหาลัยวอชิงตันและมหาลัยลุยส์วิล มีผลการรายงานเนี่ย หลายพันรายงานครับ ที่มันยืนยันชัดเจน ว่าคุณสมบัติ ของเบต้ากลูแคนที่เขาวิจัยเนี่ย มันสร้างภูมิต้านทานได้ คือคนเราเนี่ยภูมิต้านทานดี จะไปกลัวอะไร ประการที่สองมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่เขาเรียกว่า killer cell สร้างไอ้ killer cell เนี่ย เซลล์เพชฌฆาตคือมันสร้าง macrophage ที่กระดูกสันหลัง แล้วไอ้ macrophage หรือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เนี่ยมันจะจับกินเชื้อโรค ที่เขาเรียกว่าเซลล์เพชฌฆาต เชื้อโรคที่ปลอมปนมาไม่ว่าจะเป็นไวรัสปรสิตเชื้อราเชื้อมะเร็งอะไรต่างๆจนนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ ของมหาลัยต่างๆทั่วโลกเขายอมรับ จนกระทั่งมหาลัยเมืองไทยนะครับ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับปรมาจารย์ที่มีผลการวิจัย ในเมืองไทยอย่างเช่นศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน คุณหมอสมศักดิ์เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เอาเรื่องนี้มาเขียนเพื่อจะบอกกล่าวให้พี่น้อง ประชาชนคนไทยได้รับรู้ว่า เรามีของดีมาตั้ง20 ปีแล้วแต่คนไม่รู้ ผมก็เอามาเผยแพร่ท่านไม่ได้โฆษณาอะไรให้ผมนะผมก็ไปซื้อมาหนังสือเล่มนี้580 บาทที่ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย ท่านยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์ค้นพบ ก็อย่างที่ผมบอกมันดียังไง ทีนี้ ไอ้เบต้าวัน มันก็มาจากเบต้ากลูแคนที่สั่งซื้อมา อย่างชนิดเกรด A และเข้มข้นจากสหรัฐอเมริกา เอามาผสมวิตามินแล้วก็ส่งให้อย.เขาตรวจสอบ ได้รับเครื่องหมายอย.เมื่อสัก 11-12 ปีที่ผ่านมา ขายมา 11-12 ปีแล้ว ผมมาโฆษณาก็ต้องขอใบอนุญาตเขาเรียกใบอนุญาตคอคือใบโฆษณา ทางสื่อโซเชียลทางสื่ออะไรก็แล้วแต่ เอามาบอกกล่าวให้กับท่านอย.ให้อนุญาตว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามิน โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว โปรพิเศษเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นะมันได้ฟรี1ขวดราคานี้เป็นราคาเมื่อ 12-13 ปีที่แล้ว ไม่ขึ้นราคาครับมีแต่แถม มีแต่แถม เอาเล่าให้ฟังสั้นๆง่ายๆ เรามาขึ้นเรื่องนี้กัน มาขึ้นเรื่องนี้กัน การเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย ที่จังหวัดเชียงรายซ่อมแทนคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ตำแหน่งล่าสุดคือรองประธานสภา คนนี้เป็นคนแรกที่เสวยที่อะไร ที่โดนใช้คำว่าโดนนี่วะ โดนมาตรา144ของรัฐธรรมนูญ แล้วศาลรัฐธรรมนูญสร้างเขาเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งให้พ้นจากสส อีเป็นรองประธานสภาอยู่ด้วยนะครับ พ้นจากสส และตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี คุณพิเชษฐ์ไม่ได้เล่นการเมืองเลย10 ปี ก็มีการต่อสู้กันระหว่างสองพรรค คือพรรคประชาชนคือพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็อยู่ท่ามกลางการดูถูกดูแคลนว่าไปไม่ไหวแล้ว หัวหน้าพรรคขายช่องขายชาติอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาชนะพรรคประชาชนครับ อย่างท่วมท้นเลย อย่างท่วมท้นเลย โดยเฉพาะโพลต่างๆ ยังออกมาเชียร์พรรคประชาชนว่าชนะขาดชนะเพื่อไทยขาดไม่มีทางสู้เพื่อไทย แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันกลับตาลปัตรครับพี่น้องทั้งหลายมันกลับตาลปัตร ผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้หลังจากเลือกตั้งแล้วยังมีเลือกตั้งเมืองกาญจน์อีกนะ คงจะเร็วๆนี้ ถ้านายกอนุทินยังไม่ยุบสภา แต่คาดว่าวันนี้ มันต้องนับถอยหลังการยุบสภา เพราะจะต้องเดินหน้าการทำประชามติรัฐธรรมนูญ พร้อมกันกับ เลือกตั้งใหญ่ หมายความมันต้องมีบัตร3ใบใบหนึ่งเลือกสสเขต ใบที่สองจะเป็นใบไหนก็แล้วแต่นะเลือกสสบัญชีรายชื่อ พรรครวมใจไทยที่บุญรวีเป็นหัวหน้าพรรค เราจะเน้นส่งบัญชีรายชื่อเพราะท่านสามารถจะเลือกผมได้เลือกพรรครวมใจไทยของผมได้ทุกคูหาเลือกตั้ง ไม่ต้องมาเป็นห่วงครับไม่ต้องห่วงเลยว่า สงขลาส่งหรือเปล่าเมืองกาญส่งหรือเปล่าจังหวัดระยองส่งไหมเชียงใหม่ส่งไหมไม่ต้องห่วง อย่างน้อยมีชื่อพรรครวมใจไทยมีโลโก้พรรคแล้วท่านไปการวมใจไทยท่านก็จะได้บุญรวี ได้ทีก็เอามาเล่าแทรกให้ฟังกัน ทีนี้ การเลือกตั้งใหญ่เนี่ยคราวหน้าถ้ามันเป็นไปตามนั้นนะ ธรรมดาบัตร2ใบใช่ไหมเลือกสสเขตก็เลือกพรรค ตอนนี้เขาจะแทรกมาอีกใบหนึ่งคือบัตร ทำประชามติเห็นด้วยไหมที่จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เห็นด้วยไหม ที่จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้อ้าวผมเล่าให้ฟัง เป็นไตเติ้ลไปก่อน ทีนี้ เมื่อวันสองวันมีผลสำรวจของดุสิตโพลได้เปิดเผยผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ชื่อหัวเรื่องว่า ความคาดหวังต่อพรรคการเมืองณวันนี้ เขาสำรวจเมื่อวันที่9ถึง12กันยายน ประชาชนอยากเห็นบทบาทพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลณวันนี้เป็นอย่างไร 75 2.27% บอกว่า ต้องการเห็นพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลทำงานเชิงรุก แก้ปัญหาได้จริงและตรวจสอบได้ 64.73% บอกว่าทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อประโยชน์ของประเทศ 57.22% บริหารประเทศด้วยความตั้งใจมีผลงานชัดเจน ประเด็นที่ประชาชนต้องการให้พรรคการเมืองปรับปรุงมากที่สุดคืออะไรครับ ร้อยละ 64.29 คือความโปร่งใสความซื่อสัตย์ ร้อยละ 62.91 คือพูดจริงทำจริง นะร้อยละ 58.45 สามัคคีกันทำงานเพื่อประชาชน ถ้า เขาสมมุตินะครับ ว่าถ้าหากมีการเลือกตั้งวันนี้ประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองใด เขาก็จะเอาชื่อพรรคการเมืองที่อยู่ในสภามาใส่ ทั้งหมดมันใส่ไม่ไหวหรอก มันมีตั้ง70พรรคการเมืองนะอย่างพรรคผมยังไม่มีสส เขาก็ยังไม่เอาไปใส่เขาเอาพรรคที่มีสสไปใส่ ปรากฏว่าอย่างนี้ 23% เลือกพรรคประชาชน จาก 100% นะ บัญชีรายชื่อ 100% สมมติ มันเป็นระบบ คือเลือกพรรคไง พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคถ้าพูดถึงพรรคเนี่ยประชาชนจะเอา 23% 23% บัญชีรายชื่อมี100คนคุณก็ได้แค่23คนเท่านั้น น้อยกว่าเก่าครึ่งค่อนแล้วนะ นี่อันดับหนึ่งนะมันลดลงมามากความเสื่อมความนิยมกับพรรคประชาชนลดลงมามาก และก็ประมาณ 21-22% ยังไม่ตัดสินใจ เขาจะรอพรรคบุญรวีมั้ง รวมใจไทย ยังไม่ตัดสินใจถึง 22% ส่วน 14% จะเลือกภูมิใจไทย 11% เลือกพรรคเพื่อไทย นะ แล้วก็ 10% จะเลือกพลังประชารัฐ 15% ก็จะเป็นพรรคอื่นๆพรรคเล็กๆอื่นๆนะ ทีนี้ เราก็มามองว่าทำไมพรรคส้มเนี่ยมันตกต่ำเรี่ยดิน ซ่อมเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายเนี่ยเพื่อไทยกวาดชัยชนะ พรรคส้มเนี่ย แพ้แล้วแพ้อีกแพ้ต่อ แล้วก็แพ้อย่างซ้ำซาก คะแนนพรรคส้มเนี่ยมันต่ำลงจากเดิมมาก คุณสง่าพรหมเมืองของพรรคเพื่อไทย ที่ลงแข่งขันชิงชัยชนะแทนคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ที่จังหวัดเชียงราย ชัยชนะของคุณสง่าเนี่ยพรรคเพื่อไทย ได้ 222 229คะแนน เอาละ 43,000 ตัวเลขกลมๆส่วนพรรคประชาชนได้ 18,000 ห่างกันเป็นลี้เลยครับ นี่หมายถึงความเสื่อม ศรัทธาของพี่น้องประชาชน อย่างที่ผมพาดหัววันนี้สมาชิกพรรคประชาชนแห่ลาออกเป็นหมื่น น่าจะเป็นความจริง แต่เป็นพันเป็นพันมีแน่แต่ผมคาดว่าเป็นหมื่น ทีนี้ทำไมคะแนนของพรรคส้มเนี่ยมันตกต่ำเรี่ยราดอย่างนี้ หลายคนก็บอกบุญรวีมันอาจจะเป็นเพราะประชาชนได้เห็นพฤติกรรมในเชิงปลุกปั่น ซึ่งมันสวนทางกับความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นการพูดจา เซาะกร่อนบ่อนทำลายแซะกองทัพ ล่าสุด ให้ส้นตีนกับกองทัพอย่างนี้ ทั้งที่ถ้าเราไม่มีกองทัพเราคงแย่แล้ว ไอ้ฮุนเซนมันคงสั่งทหารบุกมาถึงแบงคอกแล้วครับ คำถามที่พวกคุณไปพูดกันว่ามีทหารไว้ทำไม รบไปก็ไม่ชนะนี่คนพูดคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไปพูดเรื่องฉีดวัคซีนเทพ ไปพูดไปโจมตี ให้คนเกลียดชังพลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่ หนุนม็อบ3 นิ้ว บ่อนทำลายสถาบัน มุ่งจะนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 และประชาชน เขาก็ให้โอกาสแล้วครับ ผ่านการเลือกตั้งมา2 ครั้งแล้วตั้งแต่อนาคตใหม่มายันก้าวไกล และเลือกตั้งซ่อมไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแม้กระทั่งเลือกตั้งอบจอบตขออภัยอบตยังไม่เลือกตั้ง เลือกตั้งเทศบาลและก็เลือกตั้งอบจคือเลือกตั้งท้องถิ่น ปรากฏว่าแพ้รูดแทบทุกสนาม หล่นวูบเลยคะแนนของพรรค นะ ประชาชน คะแนนของพรรคประชาชนหล่นวูบเลย นี่คือเรื่องจริง ส่วนเรื่องโพลเนี่ยใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ แต่ผมเนี่ยฟังหูไว้หูครับ ฟังหูไว้หู เรามาดูกันตอนเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งเร็ว มันก็จะมีผลอย่างหนึ่งถ้าเลือกตั้งช้าเลือกตั้งช้าก็มีผลอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้ารอให้สทรทักษิณเขาออกจากคุก ประมาณสัก4 เดือน เกมการเมืองอาจจะพลิกก็ได้อาจจะเปลี่ยนก็ได้เอ้านี่ว่ากันตรงๆอาจจะพลิกก็ได้อาจจะเปลี่ยนก็ได้ นะเพราะเมื่อวานนี้ญาติโกโหติกาก็เขาก็ไปเยี่ยมคุณทักษิณ นะที่เรือนจำ คลองเปรม เป็นครั้งแรกที่เปิดให้เยี่ยมนะ ญาติโกโหติกาทั้งลูกสาวทั้งอดีตนายกก็ไปเยี่ยมกัน และก็ได้ข่าวว่าให้รอพ่อพ่อจะออกไปสู้ ก็ท่านสูงอายุแล้ว และคงจะได้รับการพักโทษติดคุกสัก4 เดือนก็รับการพักโทษ นะใครที่ดูข่าว ว่า เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าตัดผมเกรียนใส่ชุดนักโทษ แล้วออกมาก็ไม่ได้มีห้องพิเศษอะไรที่จะมาต้อนรับนะครับเขาก็ให้เยี่ยมกันคนละ10 นาที10 นาที10 นาทีคิวยาวเลย ก็มีหลายช่วงโดยกันก็ คือราชทัณฑ์เขากลัวแล้วเวลานี้เขาไม่กล้า เพราะเจ้านายเขาก็ ยังไม่รู้เลยออกหัวออกก้อยที่จะเข้าไปสู่คุก ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์เขาก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบ นะ ปฏิบัติตามระเบียบแต่ได้ข่าวมาว่า ทักษิณอีสั่งสู้ นะพยายามดึงไว้ อย่าให้เขารีบยุบสภา นะให้มันสัก3 เดือนหรือ4 เดือนที่ตกลงกับพรรคประชาชนไว้ว่าแล้วไปยุบสภาเอา นะขอให้ทักษิณโผล่มาจากคุกก่อนแล้วก็สู้กันเต็มๆ ทีนี้ ถ้าอนุทินฉลาดหรือประชาชนฉลาด นะอย่าเพิ่งปล่อยทักษิณออกมา เราเสียเปรียบเขาเพราะเขาเป็นนักการตลาด เขาเป็นนักการตลาด นะ เหมือนกับที่เขาแอบวางแผนเบื้องลึกไว้ ให้คนของเขาชนะการเลือกตั้งที่เชียงรายเมื่อวานเนี่ย ซึ่งคุณสง่าพรหมเมืองชนะการเลือกตั้งได้คะแนนถึง 43,229 คะแนน แข่งกันสองพรรคคือเพื่อไทยกับประชาชน เพื่อไทยได้ 43,229 คะแนน พรรคประชาชนได้ 18,522 คะแนน 25 คะแนน 18,000 แค่นั้นเองห่างกันหลายลี้ ห่างกันกว่า 50% เลยครับ ฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เป็น อะไรเป็นน้ำจิ้มที่เราพอจะมองออกนะ ขนาดเขาอยู่ในคุกนะแต่ถ้าออกมาจากคุก เขามีวิชาความรู้เขามีเงินมีทอง เขามีกุศโลบาย แล้วเขาก็มี วิธีการต่างๆใต้ดินบนดินของเขา ไว้ใจไม่ได้ก็แล้วกันเอางี้ก็แล้วกัน นะ จะเห็นว่าการเลือกตั้งแทบทุกพรรคไอ้พรรคใหญ่ๆอะ ซื้อเสียงทั้งนั้นแหละแต่เอาผิดไม่ได้ เอาผิดไม่ได้เราไปพูดมันก็ฟ้องเอา ไอ้พวกนี้พาลน่ะ มันเป็นพวกอันธพาลมาเล่นการเมือง ทีนี้ มันมีวิธี นะมันมีวิธีที่ผมพูดเมื่อคืนนี้ ทางรายการถามด้วยจันทร์ถ้าใครดูตอน 2 ทุ่ม ผมจะออกวันจันทร์ 2 ทุ่มวันพุธ 2 ทุ่มและศุกร์ 2 ทุ่ม เท่านั้นแหละทุกวันไม่ไหวเหนื่อย ยกเว้นข่าวทะลุไมค์ซึ่งเป็นรายการของผมเองแต่รายการถามด้วยจันทร์ ซึ่งเป็นรายการที่ผมได้รับเชิญไปเป็น แขกรับเชิญแค่นั้นเองครับ นะฉะนั้นรายการนี้ก็เป็นรายการเราคุยกันสบายคุยกันง่ายๆนึกจะโฆษณาก็โฆษณาบอกกล่าวเล่า10เรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนบางคนก็ด่าผมมึงเอาโฆษณามาใส่ทำไมเอา ก็มึงดูทีวีก็มีโฆษณา แล้วคุณไม่ภูมิใจหรือหัวหน้าพรรครวมใจไทยเนี่ยอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ทำธุรกิจอาชีพที่เป็นสีขาว ไม่มีมลทินอะไรเลย ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินบริสุทธิ์เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยง ญาติโกโหติกาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เอาของดีมาขายด้วย ถูกกฎหมายทุกอย่าง ไม่มีเบื้องหลังอะไร มีแต่ประชาชนชื่นชอบคือรับประทานไปแล้วเฮ้ยบุญรวีดีเว้ยบางคนก็เขียนจดหมายมาเล่าความในใจให้ฟังเป็นนู่นเป็นนี่แล้วหาย ก็ขอบพระคุณมากผมก็คงออกมาออกรายการไม่ได้หรอกครับ เพราะเราต้อง ยึดถือในกฎหมาย นะที่จะเอาคนนู้นมาออกรายการคนนี้มาออกว่าใช้แล้วดีนั่นคือผมเป็นคนมีจรรยาบรรณครับ เหมือนกระทั่ง TikTok อ่ะ เอาอันนั้นมาออกโอ้รักษาแล้วหายเนี่ยคืออย.เนี่ยเขาก็พยายามจะเล่นงานเพราะคนมันน้อยนะ คืออย่าไปโฆษณาเกินจริง อย่าไปโฆษณาเกินจริงเพียงแต่บอกว่ามันคืออะไร ในทางวิจัยมันมีผลงานมาคืออะไร นะแล้วมันมีสารอะไรที่มันช่วยประชาชนได้ นั่นคือทางวิชาการ ทางผลงานทางวิจัย เราจะโฆษณาเราก็เอาของอย.มาบอกอย.ก็ให้โฆษณาว่าไงอย.ก็ให้โฆษณาเกี่ยวกับเบต้าวัน นะ เบต้ากลูแคนเนี่ยมันชื่อสามัญ แต่เบต้าวันเป็นยี่ห้อเบต้าวันเขาให้โฆษณาว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีแค่นี้เองรู้แล้วครับ นะรู้แล้ว ฉะนั้นการเมืองวันนี้ มันกำลังจะเจอพายุใหญ่ที่เขาเรียกว่าสึนามิ พายุใหญ่สึนามิมันกำลังจะมานะมาแล้วกวาดหมด ถ้ายุบสภาช้า หรือยังไม่ยุบ อนุทินอยากจะเป็นนายกต่อ จนถึงวันนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีคำตอบจากสวรรค์ครับ เขาได้รับการเลือกตั้งวันที่3นะ3 กันยายน วันนี้หวยออกวันที่16เกือบครึ่งเดือนแล้วยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทำไมถึงตั้งไม่ได้ ท่านฟังเมื่อคืนท่านก็เข้าใจถ้าเมื่อคืนไม่ได้ฟังก็หมุนก็เอากลับไปฟัง นะเข้าไปฟัง นะเข้าไปฟัง ที่ผมพาดหัวว่ายุ่งแล้วอนุทินยุบสภาหนีเถอะ ไม่หนีก็ไม่ได้นะทูลเกล้ายุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนไป นี่เอามาเล่าให้ฟังนะ มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าไม่ยุบสภาหนี อนุทินก็อาจจะโดน ด้วย เพราะมันมีหลายคนที่ประกอบกันเป็นนายกหรือรัฐมนตรีที่มีคดีซึ่งผิดทางจริยธรรมครับพี่น้องทั้งหลาย แล้วจะเอาคนอย่างนี้หรือมาบริหารบ้านเมืองนี่เป็นคำถามที่ถามซ้ำ อีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อคืนผมพูดไปแล้ว นะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ กลับไปฟังกลับไปชมถ้าใครไม่ได้ชม นะชัดเจนมาก ชัดเจนมากเป็นประเด็นที่ไม่มีใครกล่าวถึง และเป็นประเด็นที่เป็นความจริง นะถ้าดันทุลังตั้งคณะรัฐบาลตั้งรัฐมนตรี คนที่ซวยก็จะคือคุณอนุทินเหมือนกับคุณเศรษฐา ที่เอาคนมีตำหนิ เอาเงินใส่ถุงขนมไปให้กับผู้พิพากษาแล้วถูกจำคุกในฐานะหมิ่นศาล6 เดือน เป็นอะไรไม่ได้เลยเล่นการเมืองไม่ได้เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เขาตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เป็นมา2 เดือนแล้วมั้ง 2-3 เดือนใช่ไหม พอมีเรื่องนี้คนร้องไปครับ คนร้องไป คือสวร้องไปไง พอร้องไปมันก็มาเร็วทุกอย่างเร็วหมด อีก็รีบลาออกซะก่อนขนาดลาออกไปแล้วเศรษฐายังโดนเลย มีคนเขาบอกว่าไม่โดนหรอกไม่โดนคุณเศรษฐาเนี่ยไม่เหมือนคุณแพทองธารแพทองธารนี่หนักมาก หนักมากมาเรื่องเป็นขายชงขายชาติอะไรไปว่าเขาไปนู่นน่ะซึ่งจะจริงไม่จริงไม่รู้นะ จริงไม่จริงไม่รู้นะยังอยู่ที่ศาล อยู่ที่ศาลแต่ศาลก็เห็นว่ามันผิดจริยธรรมส่วนไอ้ขายโชดขายชาติเอาความลับไปให้กับต่างประเทศมันจะต้องไปที่ปปช.และปปช.จะส่งศาลฎีกา ส่งศาลฎีกาทีนี้ล่ะ มีทั้งคดีมีทั้งคุกมีทั้งตัดสิทธิการเมืองด้วย นะหนักมาก รอถึงวันนั้นเราจะหนักมาก ทีนี้วันนี้ ถ้าคุณอนุทินตั้งคนที่มีตำหนิหรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ย จะเจอปัญหาตามมาครับเราก็ตามดูกันต่อไปครับพี่น้องทั้งหลายนี่คือข่าวทะลุไมค์ประจำวันอังคารที่16กันยายน 2568 สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2 ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ Q10 ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ